เราชาวแดงขาวบ้านม่วงสามปีมสปแห่งนี้มุ่งการศึกษา สั่งสอนอบรมเสริมสร้างทางปัญญา สรรสร้างนำพาพัฒนาวิชาการ เราชาวแดงขาวบ้านม่วงสามปี ต่างสามัคคีผูกใจรักสมัครสมานจิตใจกลมเกลียวไมตรียั่งยืนนานร่วมมิตรสรานช่วยเหลือเกื้องานมิคลานเอ่ย
โรงเรียนบ้านม่วงสามปี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสอง เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม ยี่สิบเจ็ด คน มีจำนวนนักเรียน สี่ร้อยหกสิบสาม คน โดยมีนายสง่าแก้วสร้อย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนางเนตรนภาเดชเขตขัน เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียน มุ่งจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้ผู้เรียนระดับปฐมวัยและประถมศึกษา เป็นคนดี มีความรู้คู่คุณธรรม คิดอย่างสร้างสรรค์ รู้ทันเทคโนโลยี บนวิถีความเป็นไทย ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดี ครูมีมาตรฐาน บริหารแบบมีส่วนร่วม ทุกภาคส่วนพึงพอใจ โดยมีการใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา บ้านม่วงสามปี สาม พี Model เป็นกลไกในการขับเคลื่อน เพื่อพัฒนาในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มีการพัฒนาปรับปรุง เปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยผ่านการบริหารงาน สี่ ฝ่าย โดยการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ของผู้เรียนในสถานศึกษาและยังเป็นระบบนำไปสู่การสร้างคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู คุณภาพผู้บริหาร สู่โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ดังนั้น กระบวนการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ของผู้เรียนในสถานศึกษา จึงมีความจำเป็นและสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้บรรลุจุดมุ่งหมายของสถานศึกษา รูปแบบ PLC ในสถานศึกษา หนึ่ง การรวมกลุ่ม PLC รวมกลุ่มครูที่มีปัญหาหรือความต้องการเดียวกัน เช่นครูกลุ่มสาระเดียวกัน ครูที่สอนในระดับชั้นเดียวกัน เป็นต้น สอง ค้นหาปัญหา ความต้องการ โดยมีการร่วมกันเสนอปัญหา ความต้องการ จัดกลุ่มปัญหา จัดลำดับความจำเป็นเร่งด่วน เลือกปัญหาเพียงหนึ่งปัญหา โดยการพิจารณาร่วมกัน สาม ร่วมกันหาแนวทางในการแก้ปัญหา เรื่องเล่าเร้าพลัง บอกเล่าประสบการณ์ที่แก้ปัญหาได้สำเร็จ ค้นหาตัวอย่าง รูปแบบที่ประสบความสำเร็จ ร่วมกันตัดสินใจเลือกรูปแบบ วิธีการนวัตกรรมในการแก้ปัญหา สี่ ออกแบบกิจกรรมการแก้ปัญหา ออกแบบกิจกรรมตามวิธีการหรือนวัตกรรมที่กลุ่มเลือก ห้า แลกเปลี่ยนเสนอแนะ นำเสนอกิจกรรมการแก้ปัญหา ให้ผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้ที่มีประสบการณ์ให้ข้อเสนอแนะ หก นำสู่การปฏิบัติ นิเทศติดตามการสอน ครูนำนวัตกรรมจากการ PLC ไปใช้ในการแก้ปัญหา กับผู้เรียน โดยมีผู้บริหารเป็นผู้นิเทศสังเกตนิเทศในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เจ็ด สะท้อนผล โดยสรุปผลการนำรูปแบบต่อวิธีการในการนำไปแก้ปัญหา และอภิปรายผลการแก้ปัญหา เสนอแนะแนวทางในการพัฒนาต่อไป ขั้นตอนการสร้างโรงเรียนให้เป็นชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู Professional Learning Community หรือ PLC เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ของผู้เรียนในสถานศึกษา และวางแผนพัฒนาครูตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นเตรียมการ แผน ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ประชุมชี้แจงให้ความรู้คณะครู และร่วมอภิปรายถึงวัตถุประสงค์ และคุณค่าของการเสริมสร้าง สมรรถนะการเรียนรู้ของผู้เรียนในสถานศึกษา โดยอาศัยแนวคิดของการสร้างโรงเรียนให้เป็นชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู Professional Learning Community หรือ PLC ที่เน้นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาวิชาชีพครู โดยเน้นการเรียนรู้ของนักเรียน ประกอบด้วย วิสัยทัศน์ร่วม ทีมร่วมแรงร่วมใจ ภาวะผู้นำร่วม การเรียนรู้และการพัฒนาวิชาชีพ สอง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน วิเคราะห์ข้อมูลกำหนดแนวทางการดำเนินงาน วางแผนดำเนินงานกำหนดปฏิทิน เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับสภาพปัจจุบันปัญหา โดยกำหนดการ PLC ทุกวันอังคาร เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สาม กำหนดเกณฑ์การประเมินผลตามเป้าหมายของกระบวนการ PLC ดังนี้ ครูได้รับการพัฒนาวิชาชีพครู สาม ด้าน ได้แก่ ด้านการปฏิบัติตนด้านความรู้ และทักษะ และด้านการปฏิบัติงาน นักเรียนได้รับการส่งเสริมพัฒนาด้านวิชาความรู้ และทักษะชีวิตให้สมบูรณ์ และเกิดสมรรถนะสำคัญ ตามเกณฑ์มาตรฐานที่สถานศึกษากำหนด ประกอบด้วย ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ศึกษาสภาพบริบทการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการสวอตองค์กร รวมทั้งศึกษาสภาพปัญหา และแนวทางความต้องการของครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยการศึกษาข้อมูลพื้นฐานจากผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนทุกระดับชั้นในรอบที่ผ่านมา ขั้นดำเนินงาน U ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง แบ่งกลุ่มครูผู้สอน แยกเป็นระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ดำเนินการ PLC เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ที่เป็นจุดเด่น และหาจุดที่ควรพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น สอง แบ่งกลุ่มครูผู้สอนออกเป็นกลุ่ม แยกเป็นระดับชั้นอนุบาล และครูผู้สอนกลุ่มสาระหลักที่โรงเรียนมีความคาดหวังผลสัมฤทธิ์ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาษาอังกฤษ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ศิลปะ สุขศึกษาพลศึกษา การงานอาชีพ ดำเนินการ PLC เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ที่เป็นจุดเด่น และหาจุดที่ควรพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น สาม กิจกรรมเยี่ยมชั้นเรียน และกิจกรรมระบบนิเทศภายในตามแนวคิดของการสร้างโรงเรียนให้เป็นชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู Professional Learning Community หรือ PLC ที่เน้นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาวิชาชีพครู โดยเน้นการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นหัวใจสำคัญ มุ่งเน้นการพัฒนาการเรียนรู้ของบุคคลให้เกิดการรวมตัว รวมใจ รวมพลัง ร่วมมือกันของครู และผู้บริหาร แบบกัลยาณมิตร โดยมีคณะกรรมการเยี่ยมชั้นเรียน ได้แก่ ผู้บริหาร หัวหน้าฝ่ายวิชาการ และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดทำปฏิทิน กำหนดการเยี่ยมชั้นเรียน และวางแผนการดำเนินงานอย่างชัดเจน สี่ กิจกรรม PLC สะท้อนคิด ผลการเยี่ยมชั้นเรียน ห้า กิจกรรม PLC การวิเคราะห์ผู้เรียนตามสมรรถนะ หก กิจกรรม PLC การประเมินผลการเรียนรู้ผู้เรียนตามสมรรถนะ ขั้นตรวจสอบและประเมินผล เช็ค ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การประเมินผลการดำเนินงานทั้ง หก กิจกรรม ตามเกณฑ์ระดับคุณภาพที่กำหนด สอง การนิเทศกำกับติดตาม ขั้นปรับปรุงและพัฒนา Action ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ และพัฒนาการดำเนินงานครั้งต่อไป สอง สรุปผลการประเมินและข้อเสนอแนะ สรุปผลการดำเนินงานทั้ง หก กิจกรรมตามเกณฑ์ การใช้กระบวนการบ้านม่วงสามปี สาม พี Model โดยผ่านกระบวนการ PLC เพื่อเพิ่มสมรรถนะทางเรียนรู้และ ส่งเสริมให้ครูได้มีแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ เกิดนวัตกรรมการการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นแบบอย่างในการจัดการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน จึงเกิดนวัตกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาการเรียนรู้ ส่งผลให้เกิดนวัตกรรมดังนี้ นวัตกรรมที่หนึ่ง สอง เอ เอส Model การแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss นวัตกรรมที่สองบ้าน เอ็ม เอส พี สาม พี Model เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีตามมาตรฐาน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นวัตกรรมที่สาม บ้าน เอ็ม เอส พี สาม พี Model เสริมสร้างทักษะชีวิตป้องกันยาเสพติดและอบายมุข ดังนั้น โรงเรียนบ้านม่วงสามปี จึงมีแนวทางที่จะพัฒนานวัตกรรม บ้านม่วงสามปี สาม พี Model โดยผ่านกระบวนการ PLC ต่อไปอย่างต่อเนื่อง โดยมีรูปแบบขั้นตอน กระบวนการที่ชัดเจน สามารถกำกับติดตามอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้บรรลุตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีแนวทางการแก้ไขปัญหา และเกิดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารสถานศึกษาสามารถบริหารจัดการบริหารสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ และสามารถพัฒนาการจัดการศึกษา และพัฒนาครูไปสู่ครูมืออาชีพต่อไป
สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ นำคุณธรรมนั้นมาเป็นแนวทางเดิน ผู้คนสรรเสริญม่วงสามปีเรานี้เป็นหนึ่ง